พี่บ่าวทำอะไรไม่รู้นะทุกท่าน
รู้หรือเปล่าว่าเจ้าถ่ายคลิปเนี่ย
จับโจรจับโจร
จับโจรบ่
เออไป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 
อ๋อนี่คือจับโจรนะทุกท่าน
อ่า
พี่บ่าวตั้งกล้องจับโจรนะ เดี๋ยวรอดูโจรนะทุกท่าน ผมก็จะไม่ปากนะ
อ่า
เราจะเฉยๆไว้ก่อนเนาะ ดูว่ามันจะ
ตรงนั้นตรงนี้นี่กินเนี่ย
มีปฏิกิริยายังไง พี่บ่าวแค้นมาหลายวันแล้วจับโจรไม่ได้
เอาอย่างนี้ ไป เดี๋ยวกินกัน
โอ้ มันจับไม่ได้แล้วจะให้มันกินแล้วนะ
เดี๋ยวไม่หมดแล้ว ทำเยอะอะ
โอ้มันก็รู้เนาะมันฉลาดเนาะเจ้าก็ได้ แล้วมันยำอะไรน่ะ
นะเข้ม
ถึงขั้นตั้งกล้อง
มันกินน้ำเค็มหมดก่อน
อืม
เจ้ากินข้าวหรือเปล่า
กินแล้ว
น้ำกินข้าว
กินอาหารอะไรพี่บ่าว
น้ำเค็มน้ำเค็มมันน่าจะจี้กินเลยเนาะกินง่ายๆเนาะกินอะไรมากมาย
ปลาแห้ง
กินเพื่ออยู่ เราก็ยังซุปมะเขือทุกวันนี่
แต่พี่บ่าวอยู่เพื่อกินนะ
โอ้ยมึงติดขอบไม่ได้มึงกินน้องเลยเนาะ
ฮะ
จับไม่ได้หรอกโจรนะ <laughs> ก็คือหมาตัวนั้นนะทุกท่าน
มันรู้เนาะ
มันชอบขโมยรองเท้าพี่บ่าวบ่อย แต่ว่าพี่บ่าวเนี่ยจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีคือยังไม่มีคลิปหลักฐาน
เออ
แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ
เรียก
นะฮะ นะพี่บ่าวก็เลยว่าจะตั้งกล้องเพื่อให้จับโจรนะทุกท่าน นะ วันนี้เราก็พร้อมลุยเนาะพี่บ่าว
อืม
น่าจะ โอ้ทำจริงๆก็ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
โอ้อย่าโม้เถอะคนเรานะ
อ่ะ
อย่ามาขี้คุย
ส่วนใหญ่ก็จะ
กว่าจะเชื่อมกว่าจะนู่นนี่นั่นกว่าจะไปถึงนู่น
เออ
ไปทุกท่านกินข้าวก่อนนะ ก็กับข้าวเก่าเมื่อวาน
พี่บ่าวไม่เห็นเจ้าลงคลิปเลยเมื่อวานอ่ะ เหรอ
ไม่สบายบ่
หยุดวัน
เมื่อวานเจ้าหยุด1 วันเปล่า
หยุดวันเลย
โอ้มีวันหยุดด้วยบ่
พ่อก็ตามหาคลิปเจ้าไม่เจ้อเนาะ
โอ มีวันหยุดด้วย
มีหยุดสิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
เมื่อวานพี่บ่าวหายเพราะว่ามีวันหยุดนะทุกท่าน
ชาแนลนะคะมากินข้าว
หยุดหนึ่งวัน
หยุดหนึ่งวันก็ได้เนาะ
เดือนละสองครั้งหยุดอ่ะ
อ๋อหยุดเดือนละ2 ครั้ง
อืม
คือไม่ลงคลิปเลย
อืม เดือนละ2 วัน
เข้าใจแล้ว
ไป มาขึ้นมา
เพราะว่าค่อยไปหาดูคลิปเจ้ายู ไม่เห็นมันเด้งไง เขาก็เลยเข้าไปเอาซอยพี่บ่าวไม่ลงคลิปอ่ะ ก็ว่าเจ้าพักผ่อน
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ เดินทำกัน พี่บ่าวเพิ่นกินจากบ้านเพิ่นแล้ว
พี่บ่าว
หนูเหรอคะ
เจ้ากินอะไรไหมเจ้า
หนังเค็ม
นี่ ตัวอยู่
โอ้ยโจรก็โจรฉลาดเนาะ อืมอืม อืมเดี๋ยวนะกัน
โอ้ โอ้ทำนี่เออ
ไม่มีใครเอาบอลรองเท้านะ
มา
เอาเนาะโจรฉลาดเนาะ
มา
อืมเรื่องอะไรจะเอา
นอนแล้ว
รู้เนาะ
มันรู้ได้ไงเจ้าตั้งกล้องนะ
รู้ นอนเสืออยู่ วันนั้นถอดแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วเนาะ นอนรอโจร โจรไปโจรสลาดแบบนี้
กลับไปกลับไป กลับไป เร็ว
โจรบงงู
เออเรา ใครมา
มันไม่เอานะมันมองหน้า มันฉลาด
ทำเป็นรู้ดีใช่ไหม
มันฉลาดมากเลย ไปเล่นเหรอ มันมองเจ้าอยู่นะ ฉลาดมากเลย <laughs> ไม่เอา ดมดูแล้ว ไม่เอา ฉลาดจะตาย มาแล้วว่าฉลาด
กินเลยโอนถ่ายคลิปเลย เออมาตาย โอ้ย เออมาเนี่ย
จับโจรไม่ได้ ฉลาดมากเลย
เอารองเท้าไว้นั้นเลยบอก
เออ
ไว้ทิ้งแบบนั้นแหละ
โอ้มันไปยังไง
นี่ไงเดินมานี่เนี่ย
เออ น้องมันน้องคิวจับกล้องมันถ่ายเอาแล้ว
โจรฉลาดเนาะเอาเลยล่ะ ไม่โจรโง่
ไม่ได้โจรไม่ได้โจรไม่ได้ครับ
ก็หูอยู่ว่าสิจับเนาะ
แสดงว่าเป็นโจรได้อยู่มันฉลาดอยู่
ได้
ไม่ใช่โจรกระจอก
ก็รู้อยู่ว่าจะจับโจร
โอเคแล้วครับ จะไปจับโจรไม่ได้นะ โจรไม่ยอมเสียแก้มเราเลย
จบคลิปปุ๊บมันคาบไปเลย
โจรไม่ยอมเสียโง่ โจรฉลาด
ไม่หูมือ
อย่าถอดกันแล้วกัน
อย่าขโมยนะกูไม่ได้ถ่ายคลิปให้นะ สวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ยน่าสงสาร พี่บ่าว อยากจับโจรคาหนังคาเขา จับไม่ได้ จังถูก ฮะ
ไม่ใช่หรอก มันคือหลกหัว
ตัวเมืองไปเจาะปันโถ โถ
เดี๋ยวตัวมันก่อนครับ
ก็ปูน้ำเพื่อปูโหแบะปูโห มันเคยมันไปปูลูกท้องเอออย่างว่า เอออย่างนอกก็นอกดอกปันปูลูกท้อง ลงไปดูลุงบ่าวจับโจรไม่ได้นะ